สวัสดีครับบอลครับวันนี้ผมอยู่แถวๆลพบุรีนะเรามาลองขับเจ้า Nissan Serena C27 คันนี้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เปิดตัวนะก็มียอดจองยอดสั่งซื้อล้นหลามมากๆนะครับจนรถเนี่ยนะครับแทบไม่เห็นในโชว์รูมนิสสันเลยแต่ว่า C27 มันขับแล้วเป็นอย่างไรขับแล้วดีไหมเนี่ยวันนี้เราจะมาหาคำตอบด้วยกันเลยครับตัวรถ recap สั้นๆเนาะก็คือ Nissan Serena C27 เนี่ยนะครับมันเป็นรุ่นก่อนปัจจุบันเพราะรุ่นปัจจุบันเนี่ยคือ C28 เดี๋ยวเขาจะเปิดตัวช่วงมอเตอร์โชว์นี้แหละนะครับโดยตัวรถนะกระจังหน้าเป็น V-Motion นะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับเวลาเราติดเครื่องรถเนี่ยนะครับมันก็จะมีไฟ Daytime Running Light มาด้วยแต่ Daytime Running Light เนี่ยนะครับเขาก็จะเป็น อารมณ์เหมือน บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นไฟตัดหมอกแต่จริงไม่ใช่นะมันเป็นคนละหลอดกัน มันเป็นคนละหลอดกันนะอันนี้คือหลอด Daytime Running Light นะครับตัดหมอกอยู่ข้างๆกันนะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ ไฟหน้านะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ สีที่อยู่กับเราวันนี้เป็นสีดำนะผมบอกเลยว่าพอเห็นสีดำปุ๊บมันก็สวยดีนะมันแบบ อาจจะดูแบบคมเข้มแล้วมันอาจจะทำให้รถดูเล็กไปนิดนึงแต่ถามว่ามันดูหรูหราดูไฮโซไม่แพ้กันนะครับทางด้านข้างนะครับก็จะเป็นชุดล้ออลลอยขนาด 15 นิ้วนะครับอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับแต่ว่าความเป็น 15 นิ้วนี่แหละมันเป็นเรื่องดีเพราะว่า 1 ทำให้เรื่องของการซับแรงกระแทกเป็นไปได้ดีที่สุดนะครับ2คือ หายางง่ายยางไม่แพงแน่นอนครับรถอย่างเซเรน่านะครับมันก็จะเป็นรถที่นิยมในญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าอย่าง nissan serena เนี่ยเป็นรถ MPV ครอบครัวที่ขายดีมากๆเลยนะในญี่ปุ่นใครไปญี่ปุ่นไม่เจอเซเรน่านี่ถือว่าแปลกมากนะครับตัวรถก็อย่างที่คุณเห็นเลยครับมันจะเป็นทรงกล่องทรงตู้ทรงตู้ปลาอะไรก็เรียกกันไปนะครับจุดเด่นของเขาคือมีกระจกหูช้างขนาดใหญ่กระจกบานข้างขนาดใหญ่ตอนหน้าตอนหลัง ตอนหลังสุดแล้วก็นี่ครับ ประตูท้ายนะครับที่เปิดได้2ตอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นสำคัญนะครับแต่ก็อยากจะบอกนิดนึงมันไม่มีประตูท้ายไฟฟ้านะอันนี้ใครที่มองหาความสะดวกสบายก็อาจจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจสักนิดนึงครับ อย่างที่บอกเพื่อนๆครับวันนี้นะเราจะมาทำคลิปลองขับเจ้า Nissan Serena กันอย่างเดียวเลยนะเพราะว่าตัวรถนี่เราพาชมไปตั้งแต่ Motor Expo แล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่ผมจะพูดต่อไปนะก็ต้องขอโทษเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีเสียงเจ้าเด็กน้อยนะ แทรกเข้ามานะครับ เพราะว่าวันนี้นะ เราพิเศษนิดนึงคือเรามากันยกทีม ยกครอบครัว ตอนนี้เรานั่งกัน 5 คนในห้องโดยสารนะครับ ซึ่งก็เป็นวิถีแห่งเซเรน่าวิถีแห่งครอบครัวจริง ๆนะครับ ก็อาจจะมีเสียงเด็กเล็กบ้างเสียงผู้ใหญ่บ้าง หรือเสียงกรนของคนข้างหลังบ้างนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe ช่องของบอลไว้ด้วยนะครับ Ridebuster นะ RIDEBUSTER นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการ subscribe ของทุกคนเลยนะครับ โอเค เรามาว่ากันที่สมรรถนะของเจ้า Nissan Serena Highway Star คันนี้กันบ้างนะครับ อย่างที่คุณรู้นะ แล้วก็ได้ยินเรื่องของสเปคไปแล้วเนาะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะพูดกันให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือมันคือเครื่องยนต์ Nissan X-Trail เดิม ที่วันนี้มาอยู่ในรถพ่อบ้านนะครับ พละกำลังสูงสุดของเขานะครับ 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 200 นิวตันเมตร แล้วก็ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ Xtronic CVT นะครับ ที่จะเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงอาจจะแตกต่างจาก X-Trail ที่เรารู้จักเนี่ยนะครับ ก็คือการเพิ่มระบบ S Hybrid เข้ามาครับ S Hybrid คืออะไร S Hybrid ก็คือ ระบบ Mild Hybrid แบบหนึ่งมันคืออย่างนี้ สมมติคุณมาจอดที่ไฟแดง จอดปุ๊บเราเหยียบเบรกแน่นๆครับ แค่นี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนี้เครื่องยนต์ดับไปแล้ว แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ S Hybrid นะขึ้นอยู่ทางฝั่งซ้ายของคุณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ S Hybrid นะครับ แล้วเมื่อเราปล่อยเบรกปุ๊บ เครื่องยนต์ก็จะติดเข้ามาครับ แค่นี้เลย คือไม่วุ่นวาย ไม่ต้องมานั่งคิดอะไรมาก ขับอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ข้อเสียมันเหรอ แน่นอนละเรื่องอัตราประหยัดเนี่ยมันจะไม่สู้ระบบไฮบริดใหม่ๆ อย่างนิสสันเองเขาก็จะมีตัว e-power เนาะ ก็คือ Nissan Serena C28 ซึ่งเราก็เคยทำคลิปไว้ตอนไปขับเล่นที่ญี่ปุ่นนะครับคันนั้นก็ประหยัดอยู่นะ ใช้ได้เลยนะ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรนี่ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเราพูดถึงรถตู้ทรงกล่องนะครับของเจ้า Nissan Serena เนี่ยนะ แน่นอนละความต้านลมน้ำหนัก ที่เราขับเนี่ยนะครับน้ำหนักเปล่าของเขาเนี่ยประมาณ ตัน 6 เกือบตัน 7 แต่ถามว่าแล้วขับแล้วมันอืดไหมคือผมบอกเลยว่าไม่อืดโอเคแหละช่วงแรกเนี่ยนะครับใครที่อาจจะแบบไม่ค่อยได้ผ่านรถสันดาปแต่ผมเชื่อว่าทุกคนเคยขับรถสันดาปแหละเนาะเวลาเราออกตัวเนี่ยครับรถที่มีน้ำหนักมากเนี่ยมันก็จะอืดๆช่วงแรกอย่างผมออกตัวเมื่อกี้เนี่ยคือไม่ได้ย่ำลงไปเนาะรถมันก็จะเลยออกตัวแบบเหนื่อยๆนิดนึงนะครับแต่พอมันลอยแล้วเนี่ยพอรถเริ่มลอยเนี่ยตอนนี้เราขึ้นทางลาดชันด้วยนะเนี่ยคือมันก็ขับได้นะไปได้แซงได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วถ้าคุณอยากเร่งแซงคุณก็แค่กดลงไปครับ เนี่ยรอบมันก็จะฟาดไปเกือบ 5,000 เนาะแล้วรถก็พุ่งไปอย่างรวดเร็วเซเรน่าเนี่ยนะครับเขายังใช้ระบบเกียร์แบบที่ทุกคนรู้จักก็คือเป็น overdrive นะครับเวลาคุณจะกด overdrive ก็เหมือนอัลเมร่ามาก่อนนะกดข้างๆปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าคำว่าสปอร์ต พอเข้าคำว่าสปอร์ตปุ๊บคุณก็เร่งเลยนะครับแต่ว่าพอเราเข้าคำว่าสปอร์ตเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเขาจะฟาดรอบขึ้นมาให้คุณ overdrive กดตึ้งปุ๊บเนี่ย รอบเขาจะฟาดมาช่วงแรงบิดสูงสุดพอดีเลย 3,000 4,000 รอบที่เหลือคุณก็กดเอาตามความชอบนะครับอย่างนี้เลยง่ายใช้งานง่าย easy เข้าใจง่ายนะครับซึ่ง แน่นอนละความ easy ตรงนี้นะมันก็เลยทำให้เป็นมิตรกับทุกคนนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่ขึ้นมาขับรถเนี่ยแค่เข้าเกียร์ดีให้เป็นเร่งให้ได้ที่เหลือก็ ขับสนุกขับสบายนะครับแต่ถามว่ากำลังขนาดนี้พอไหมใช่ไหมส่วนตัวผมว่าพอนะกับรถไซส์ประมาณนี้แม้ว่าเราอาจจะมองว่าโอ้โหเครื่อง 2,000 กับเซเรน่ารถมันก็ต้านลมเนาะน้ำหนักก็เยอะยิ่งบรรทุกคนอีกแต่เชื่อผมเถอะพอเรื่องอัตราเร่ง0 ถึง 100เอาจริงๆอย่าไปสนใจนะครับแต่ตัวเลขถ้าคุณอยากรู้มันก็จะได้ประมาณนี้ ถามผมนะตัวเลข0 ถึง 100ประมาณนี้กับรถทรงตู้แบบนี้นั่ง2คนแอร์เย็นเพียงพอผมว่าก็โอเคแหละเพราะมันเป็นรถอเนกประสงค์สันดาปแบบนี้นะครับอัตราประหยัดนะเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้เลยนะครับอัตราประหยัดของเจ้า Nissan Serena เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณใช้ในเมืองเนี่ยอย่างสมมติว่าคุณซื้อคันนี้ไปแล้วก็ไปขับใช้ในเมืองรับส่งลูกอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะกินอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าจากที่ผมลองขับเนี่ยแม้ว่าระบบ S Hybrid เนี่ยอย่างที่ผมเล่นให้ดูไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะทำงานได้ดีมันจะตอบสนองเร็วมากนะเหยียบเบรกปุ๊บก็ทำงานทันทีเลยนะครับแต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะ ด้วยเครื่องยนต์ 2,000 นะครับซึ่งมีปริมาตรกระบอกสูบที่ค่อนข้างใหญ่อยู่มันก็ยังกินอยู่ประมาณหนึ่งอย่างตอนนี้นะครับ เรายังไม่ได้เติมนะสำหรับการขับขี่นอกเมืองนะครับซึ่ง ผมให้ดูทริปคอมพิวเตอร์อันนี้คือทริปที่เราขับมานะครับตั้งแต่เริ่มขับทดสอบในทริปนี้นะครับก็เราขับมาแล้ว 112.3 กิโลนะครับแล้วก็ average บนทริปคอมพิวเตอร์อยู่ที่ 11.8 นะครับเรานั่งกันมา 4 คนตอนแรกนะเราก็เพิ่งมารับเดือนเขากลางทางนะครับก็ตอนนี้ได้ 11.8 เดี๋ยวเราไปดูกันละกันว่าปลายทางเติมจริงจะเป็นอย่างไร โอเคครับเรา มาวัดอัตราประหยัดกันนะครับเราขับมาจากคลองหลวงนะบ้านผมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ลพบุรีนะครับก็มาแวะเติมน้ำมันละกันนะตอนแรกเรามีผู้โดยสาร4คนนะครับตอนนี้เรามีผู้โดยสาร5คนมีเดือนด้วยนะครับก็เราวิ่งมา 134.2 กิโลเมตรนะครับแล้วก็นี่เราเพิ่งเติมไปเลยนี่348 บาทนะ เป็นจำนวนลิตรเท่านะครับเท่ากับ 9.722 นะครับเท่ากับ นี่ 13.8 ใช่เหรอเอาอีกทีดิ 134.2 หาร 9.722 เฮ้ย ก็ได้อยู่นะครับแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าระหว่างทางเนี่ยนะเราเจอรถติดนะครับช่วงแถวหนองแคนะครับซึ่งพอดีเขามีการทำถนนนะก็รถติดมาประมาณหนึ่งนะแต่ว่าผมว่าส่วนที่ช่วย save อ่ะก็คือ เรื่องของ S Hybrid นะครับซึ่งมันจะดับเครื่องเป็นระยะระยะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะถ้าเกิดว่าคุณขับแล้วเจอแบบสถานการณ์แบบรถติดบ่อยๆเนี่ยนะ ระบบ S Hybrid ช่วยได้นะครับแต่ว่า 13.8 นี่ก็ ได้อยู่นะถือว่าประหยัดเลยนะครับก็ใกล้เคียงกับที่เขาเคลมนะจากเรื่องเครื่องยนต์นะครับที่หลายคนกังวลนะมาคุยกันเรื่องช่วงล่างกันบ้างนะครับช่วงล่างของรถคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นช่วงล่างที่ easy มาก simple มากนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงล่างแบบรถ city car เลยนะครับช่วงล่างของ Serena เนี่ยครับด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam นะซึ่งต้องบอกก่อนว่าแม้ว่าเราจะพูดอย่างเงี้ยหลายคนบอกโอ้โหอย่างนี้มันต้องแข็งแน่เลยเพราะว่าทุกคนก็คงเคยผ่านมือมากับรถ city car ทั้งหลายนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันขับสบายนะแล้วก็นั่งสบายด้วยนะครับถามว่าเขาทำได้ยังไงใช่ไหมจุดหลักของเขาเนี่ยตั้งแต่ที่ผมรู้จัก Serena มาแล้วก็ลองไปขับที่ญี่ปุ่นด้วยเนี่ยนะครับ บอกเลยว่ามันอยู่ที่ล้อและยางครับล้อคันนี้เนี่ยนะครับเวลาเราคุณมาดูรถเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยล้อมันเล็กๆเนาะมันดูแบบไม่สมส่วนอ่ะคือโครงตู้มันใหญ่แต่ว่า ตัวล้อมันแค่แบบปิ๋วเดียวเองนะครับนั่นเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นล้อขอบ15นิ้วก็ให้ยางนะครับที่มีแก้มสูง65บ้านเราเนี่ยอาจจะแตกต่างจากที่ผมเคยลองในญี่ปุ่นนะคือตอนนั้นผมไปลองตัว C28 มาครับตอนนั้นมันเป็นยางดันลอปว่าเวอร์ชันที่ขายในไทยตัว C27 เนี่ยนะครับเป็นยางโตโย Nano Energy ด้วย compound ยางด้วยวิธีการออกแบบยางเนี่ยมันก็อาจจะมีความแตกต่างกันระหว่างดันลอปกับโตโยไทยคันนี้ผมรู้สึกว่ามันมีความแข็งขึ้นมานิดนึง แต่ว่ามันก็ยังเป็นความแข็งที่เรารู้สึกว่ายังมีความนิ่มนวลนั่งสบายอยู่นะครับด้วยที่เขาให้ aspect ratio อ่ะมันสูงเนี่ยแหละทำให้เวลาสมมติเนี่ย เห็นไหมเราผ่านนะครับในจุดต่างๆเนี่ยเราจะพบว่าการซับแรงเนี่ยนะครับถูกซับไว้ด้วยยางเกือบหมดนะครับอย่างเช่นอ่ะผ่านรอยต่อ อีกทีครับ เนี่ย เห็นไหมครับ คือทุกอย่างเนี่ยมันถูกซับไว้ด้วยยางซะส่วนใหญ่นะครับกว่าจะมาถึงช่วงล่างเนี่ยนะครับ ความเขาเรียกว่าความแข็งความตึงตังที่เรารับมาจากการกระแทกเนี่ยมันก็หายไปเยอะแล้วครับดังนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับรวมถึงอีกอย่างหนึ่งเราต้องยอมรับกันก่อนว่าเบาะนั่งนะครับเนื่องจากว่ารถคันนี้มันเป็น MPV เนาะเขาก็เลยพยายามทำเบาะนั่งเนี่ยให้มันสบายนะครับคือเวลาเราพูดถึงแรงกระแทกที่มาจากพื้นถนนเนี่ยมันก็มียางช่วงล่างนะครับและสุดท้ายประการสุดท้ายเลยก็คือเบาะนั่งคุณจะรู้สึกว่ามันสัมผัสดีไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่เบาะนั่งด้วยนะคันนี้ผมยอมรับเลยว่าเบาะนั่งเขาทำออกมาดีนะครับดังนั้นเนี่ยอาการของช่วงล่างเนี่ยก็เลยจะค่อนข้างสบายแต่มันเป็นความสบายแบบมั่นใจนะตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่80นะครับแล้วผมยกเปลี่ยนเลนฟึบ เนี่ย เห็นไหมคือคุณดูได้เลยนะ ปั๊บอีกทีหนึ่ง นี่เห็นไหมคืออาการของช่วงล่างเนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะเป็นไปในทางที่มีความมั่นใจค่อนข้างสูงเลยนะครับแต่ว่าอีกนั่นแหละด้วยความว่ารถคันนี้นะครับเซเรน่าเนี่ยมันเป็นรถทรงกล่องนะครับแล้วก็มีความสูงของห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างสูงดังนั้นเวลาคุณให้พวงมาลัย ปุ๊บ เนี่ยนะครับรถเนี่ยมันจะมีอาการโยนตัว คนที่จะรู้สึกมากที่สุดก็คือคนนั่งแถว3นะครับแต่ถ้าคุณนั่งแถว2เนี่ยก็ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะอย่างสมมติ ผมจะโยกกลับไปอีกเลนหนึ่งนะครับให้ดูปั๊บเห็นไหมดูหัวเดือนก็ได้ครับ จะโยกก่อนเป็นคนแรกเลยนะเอาอีกที ปั๊บ นะครับ นี่เดี๋ยวเราเข้าโค้งสั้นๆนะโค้งที่ทางแยกให้ดู ไปความเร็ว70เห็นไหมครับ คืออาการของรถเนี่ยมันค่อนข้างจะออกมาดีอยู่พอสมควร ผมเองก็ขับ MPV มาเยอะนะ พอเราเห็นรถทรงรถเนี่ยโหรถทรงนี้รถทรงกล่องมันดูไม่น่าจะแบบควบคุมได้ดีอะนะครับ แต่ว่าคันนี้ทำได้ดี ถามว่าพวงมาลัยเป็นอย่างไรนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเขาก็จะมีระยะฟรีมาให้ประมาณหนึ่งนี่คุณดูเลยนะเนี่ยนะครับเนี่ยผมซอยพวงมาลัยเล่นอย่างเงี้ยรถไม่ดุกดิกนะครับ จนกว่าคุณจะซอยเล่นแบบนี้ครับ สมมุตินะ เนี่ยคุณต้องไปแบบประมาณนี้เลยประมาณ 3-4 องศาเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขา ป้องกันนะครับรถมันจะ walk back เพราะรถมันมีความสูงประมาณหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยเซเรน่านะแม้แต่ C28 ก็เป็นนะก็คือเขาจะมีการ delay การตอบสนองพวงมาลัยไว้นิดนึงนะครับทำให้เวลาเราขับเนี่ยเราจะรู้สึกว่า รถเนี่ยนะมันควบคุมง่ายแล้วเบรกล่ะเบรกเป็นยังไงคันนี้นะครับก็จะให้ระบบดิสเบรก4ล้อนะครับด้านหน้าเป็นแบบจานระบายความร้อนด้านหลังเป็น solid disc นะครับก็คือเป็นจานปกติ ด้วยความที่ว่ารถคันนี้ ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่มีใครมาขับเร็วหรอกนะครับดังนั้น มันอยู่อย่างแน่นอนสบายๆนะครับแต่ว่าเวลาเบรกเนี่ยนะครับก็ต้องบอกนิดนึงว่า พยายามค่อยๆให้น้ำหนักถ้าหมาตัดหน้า3 2 1เนี่ย มันจะมีแบบการหน้าทิ่มนิดนึงแน่นอนในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยจำเป็นที่เราจะต้องเหยียบเบรกแรงๆใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าเราขับให้มันสบายต่อการโดยสารใช้วิธีนี้ครับ พอย้ายเท้ามาปุ๊บค่อยๆเลียเบรกแล้วก็ เพิ่มเข้าไปแบบนี้ดีกว่านะครับคือแป้นเบรกเนี่ยเขาก็ทำออกมาเพื่อให้คุณพร้อมเลียเบรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับละกันสำหรับการขับรถทรงกล่องแบบนี้คุณต้อง ปรับสมองนิดนึงคือบางคนเนี่ยอาจจะแบบใช้รถเก๋งมาตลอดแล้วอยู่วันหนึ่ง คุณอยากจะแบบ ย้ายมาขับรถแบบ MPV แบบสไตล์ของรถ Serena เนี่ยคุณต้องคิดนิดนึงว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องทำให้ช้าลงเพื่อทำให้นิ่มนวลในความสบายในการโดยสารมากที่สุดทำแบบนี้นะครับสมมติเราขับปุ๊บแล้วกดเบรก อย่างเงี้ยคือคนที่จะลำบากที่สุดเนี่ยคือคนนั่งแถว3นะครับผมทำให้ดูอีกทีนะ นี่ผมจะกลับรถนะ ผมขับมาปุ๊บ เบรกเลย เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับดังนั้นค่อยๆไล่น้ำหนักเบรกนะครับดีที่สุด
ของเล่นหล่น
และแล้วก็มาถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเรื่องของทัศนวิสัยและการเก็บเสียงนั่นเองครับ คือเราต้องบอกก่อนว่าเซเรน่าเนี่ยนะครับมันเป็นรถที่เรียกว่าเกิดมาเพื่อการใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับ สิ่งที่เขาพยายามสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คือสร้างตู้ปลาวิ่งได้นะครับ ถามว่าทำไมผมพูดอย่างนี้ คือคุณดูดิตัวผมเนี่ยสูงกว่ากระจกอีกนะครับทำให้เวลาเราเข้ามานั่งปุ๊บเรารู้สึก แปลกๆเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเรานั่งในรถส่วนใหญ่นะครับ ตัวบุคคลเนี่ยนะครับตัวผู้โดยสารเนี่ยนะครับจะอยู่เท่าๆกับขอบของแผงประตูนะครับ แต่ครั้นี้เราสูงกว่าแผงประตูทำให้เรารู้สึกว่า โปร่งไม่เฉพาะบานข้างนะบานหน้าด้วยบานหน้าก็ใหญ่นะครับ แถมยังมีกระจกหูช้างใหญ่ ๆ ตรงนี้อีกนะแล้วก็ ความสูงของเพดานก็สูงไปด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยเราไม่ได้พูดถึง ขนาดของห้องโดยสารแต่เราพูดถึงความโปร่งพอโปร่งปุ๊บเนี่ยนะครับมันทำให้เวลาคุณมองทัศนวิสัยต่างๆเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างดีนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาเราขับนอกเมืองเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเท่าไหร่หรอกนะเราจะรู้สึกว่า มันสบายนะมันโปร่งมันโล่งมันดูแบบไม่ทึบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูแบบสบายๆเหมือนห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่ได้ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ สมมุติว่า เราขับในเมืองเป็นจุดที่คุณอาจจะซื้อเซเรน่าไปใช้กันบ่อยๆ ไม่ว่าจะขับรถรับส่งลูกรับส่งภรรยาหรือพาแม่ไปหาคุณหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทัศนวิสัยของเซเรน่าเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดี คือจุดที่ดีของมันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาคุณวิ่งในทางแคบ มันจะชัดเจนมากๆเลยนะครับคุณสามารถมองและกะระยะได้นะครับ แม้ว่าข้อเสียข้อหนึ่งเท่าที่ผมขับเซเรน่ามาไม่กี่วันเนี่ยนะครับ คือคุณจะมองไม่เห็นกระจังหน้า เพราะมันเป็นรถสมัยใหม่ที่แบบไม่ได้เน้นว่าฝากระโปรงหน้าอยู่ที่ไหน ซึ่งมันทำให้คุณต้องกะระยะ แต่ว่าพอคุณขับในทางแคบ แล้วคุณมีกระจกบานใหญ่ๆแบบเนี้ย คุณสามารถแบบ ดู เอ้ย รถเราเบียดไหมรถเรามุมเลี้ยวเป็นยังไง มุมเลี้ยวตรงนู้นมีอะไรเบียดรถเราหรือเปล่า คือมันมองได้เยอะมากเลยนะโดยเฉพาะเจ้าหูช้างตัวเนี้ย มันเป็นข้อดีและเป็นเอกลักษณ์ของเซเรน่าเลยแต่จากเรื่องทัศนวิสัยนะครับในเรื่องของการเก็บเสียงก็เท่าที่ผมลองดูเนาะโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าการเก็บเสียงของรถคันนี้เนี่ยในสภาวะในการใช้งานจริงนะครับแบบครอบครัวก็คือเราขับอย่างที่เราบอกเนาะ90จนถึง120เนี่ยไม่ได้น่าเกลียดนะครับโอเค ตอนนี้อย่างหนึ่งที่ต้องคุยกันตรงๆก็คือเสียงยางนะครับมีมาบ้าง แต่ถ้าคุณขับด้วยความเร็ว100ถึง120แล้วไปเจออยู่ในสถานที่อย่างเช่นแบบสถานที่โล่งๆกว้างๆไฮเวย์อะไรเงี้ยมันจะมีเสียงลมเล็ดมาบ้างครับอันนี้ก็ยอมรับได้นะเพราะว่ารถมันเป็นตู้ปลานั่นเอง
ก็ เมื่อกี้นะคะ เดินไปนั่งแถว3มาสักพักหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วก็กลับมานั่งแถว2นะคะ เอาเรื่องการเก็บเสียงของเบาะตอน2ดีกว่านะคะ หลังจากที่บอลพูดของแถว1ไปเนาะ แถว2เนี่ย เดือนน่ะรู้สึกอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนบอลนะคะ เดือนรู้สึกว่าการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารของเบาะที่นั่งตอน2และตอน3นะ การเก็บเสียงอะสำหรับเดือนอะเดือนรู้สึกว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เดือนอะได้ยินเสียงลมเข้ามาเนี่ยค่อนข้าง พอสมควรเลยดีกว่านะคะ แต่ เดือนอะพอจะเข้าใจได้ว่าทำไมเสียงลมมันถึงดังที่แถว 2 กับแถว 3 เพราะว่ากระจกค่ะ เนี่ยอยากให้เพื่อนๆดูกระจกของเบาะที่นั่งตอน 2 กับตอน 3 เนาะคือกระจกอ่ะมันจะใหญ่กว่าตอน 1 นะคะ ดังนั้นเนี่ยเดือนรู้สึกว่าเสียงลมที่เข้ามามันก็อาจจะเข้ามาตามพวกขอบกระจกใหญ่ ๆ อะไรพวกนี้เนี่ยแหละค่ะ มันก็เลยมีเสียงลมเข้ามาบ้าง แต่ว่ามันไม่ได้ดังแบบฮึ่มฮึ่มฮึ่มเลยนะ คือเหมือนเราก็ได้ยินเสียงลมหรือว่าเสียงท่อไอเสียรถข้างๆ อะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาอยู่เป็นระยะ วิธีสำหรับเดือนนะ ในเรื่องแก้อาการพวกเสียงอะไรเสียงลมอะไรต่างๆนะคะ ก็คือเราเดี๋ยวเราก็เปิดเพลงฟังกลบเสียงลมต่างๆไปนะคะอันนี้ก็หมดปัญหาความสะดวกสบายของเบาะที่นั่งตอน 2 นะคะ ต้องพูดเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกรถตู้รถ MPV เนี่ยแถวสวรรค์ที่สุดเนี่ยคือแถว 2 ที่เดือนนั่งอยู่นะตอนนี้นะคะ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแถวสวรรค์เหมือนกันนะคะ ตัวเบาะของผู้โดยสารแถว 2 เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะ อยากให้สังเกตดูนะคะว่าตัวเบาะเนี่ยถึงแม้ว่าเดือนจะเป็นคนตัวใหญ่เนาะมานั่งอ่ะก็รู้สึกว่า มันก็สบายอยู่นะคะ มีพื้นที่อะไรที่แบบค่อนข้างโปร่งโล่งสบายนั่งแล้วมันไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะคะ แล้วก็สิ่งที่เดือนชอบมากๆนะ บนรถคันนี้ก็คือที่มันเป็นตัวกัปตัน seat แบบนี้เนี่ยแหละค่ะ กัปตัน seat บางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบเนาะแต่สำหรับเดือนนั้นเดือนรู้สึกว่าเดือนอะชอบแบบนี้ เพราะว่ามันดูโล่งๆนะคะ มีที่วางของตรงกลางอะไรต่างๆ ให้เราด้วยนะคะ ก็สะดวกสบายสำหรับคนที่เป็นแม่ลูกอ่อนแบบเรานะคะ แถว2เนี่ยตัวลูกเล่นเนี่ยก็จะมีตัวถาดวางของตรงนี้นะคะ มีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ช่องชาร์จ USB เหมือนกันนะคะ ก็จะอยู่ติดกับเบาะของแถวที่1นะคะ ก็มีให้2ฝั่งเลยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีพวกแอร์ ซึ่งการปรับอุณหภูมิแอร์เนี่ยเราปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เราไม่ต้องไปรบกวนคนขับรถข้างหน้านะคะ แล้วก็แอร์เนี่ยมีประจำให้ทุกตำแหน่งแล้วก็แอร์แบบ เย็นฉ่ำถึงใจมากๆสำหรับแถว 3 เมื่อกี้เดือนก็ไปนั่งมาแล้วเหมือนกันนะคะ เดือนเป็นคนสูง 173 นะ แต่เดือนอะไปนั่ง แต่แถว 3อะเดือนนั่งได้สบายนะคะ เราก็จะบอกว่าเข่าเดือนไม่ชนข้างหน้าด้วยนะ คือมันจะไม่ได้อารมณ์เหมือนพวก X-Trail หรือ Terra อะไรแบบนั้นนะคะ ไอ้พวกนั้นเนี่ยมันจะเป็น 7 ที่นั่ง แต่ว่าแถว3อะเวลาเดินไปนั่งเดินจะอึดอัดนิดนึง แต่รถตู้ใหญ่ๆแบบเนี้ยคือมันเป็นรถครอบครัวโดยแท้จริงอ่ะเดินนั่งแถว 3 ก็รู้สึกสบายไม่อึดอัด แล้วก็มีแอร์ มีช่องชาร์จ USB มาให้แบบ จัดเต็มอะนะคะ ไม่ว่าเพื่อนจะนั่งตรงไหน เพื่อนๆจะนั่งตรงไหนอ่ะ มีแอร์กับมีช่องชาร์จ USB ให้กับเพื่อนๆทุกคนแน่นอนนะคะ
แต่ตอนนี้เธอมาแย่งที่แม่ฉันนั่ง เธอให้คนแก่ไปนั่งแถว
<laughs> ไม่ได้
3นี่เธอนี่โหดร้ายมาก
อ่ะนี่ไงเดือนเลยจะแสดงให้เพื่อนๆดูนะคะว่าคุณแม่บอลนะคะ <laughs> ก็สามารถ เนี่ยสามารถ เนี่ยเดินตรงนี้ไปนะคะแล้วก็ไปนั่งแถว3ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงผู้ใหญ่ดูบ้างว่าผู้ใหญ่นะคะ เอาสวไปนั่งอยู่แถว3เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
โคตรทรมานคนแก่
อ่ะโอเค
ไม่ ได้ทรมานค่ะ มาด้วยความเต็มใจค่ะ จะบอกว่าปกติอะนะคะ ถ้าเป็นรถตู้อะแม่ก็ไม่สามารถมานั่งแถว3ได้เลยนะคะ เพราะเข้าไม่ได้ช่องนี้จะแคบนะคะ ขาข้างเดียวยังเข้าไม่ได้เลยค่ะ แต่อันนี้สบายมากเลยค่ะ เมื่อกี้ลองเซิร์ฟตัวเอง โอ้ เรามาได้นี่นา ดีใจดีใจที่มาได้ค่ะ ค่ะ สบายสบายนั่งสบายสบายไม่มีปัญหาอะไรค่ะนะคะ
นี่ อะไร นี่ไง
ไม่เวียนค่ะ
ไม่เพราะว่าแม่เพิ่งนั่งอยู่นะคะ <laughs> แม่เพิ่งนั่งมาสักพักหนึ่งเองนะคะ แต่ว่าเดือนไปนั่งมาแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ที่บอลลองเล่นดูเนาะไม่ว่าจะแบบมาเบรกใส่เดือนบ้าง มาหักโค้งแรงๆบ้างนู่นนี่นั่นนะคะ ก็คืออย่างที่บอลบอกเลยว่า แถวที่มันจะเกิดความรู้สึก ได้เยอะที่สุดเวลาเราเบรกหรือเราเข้าโค้งแรงๆเนี่ยก็คือแถว3นั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็มีอาการแบบนั้นจริงๆ อาการที่มันจะเหวี่ยงหรือเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแต่เดือนรู้สึกว่าถ้าคนที่เป็นคนขับรถตู้ทั่วๆไปอ่ะเขาคงไม่ค่อยขับแบบที่บอลเขาขับหรอกค่ะ <laughs> คือถ้า <laughs> ใช่เนี่ยเขาจะไม่ขับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้าขับตรงๆยาวๆเนี่ยนั่งได้ไม่มีปัญหาสบายแน่นอน
ที่ผมได้ขับเจ้า Nissan Serena เพิ่มเติมนะผมก็มีเรื่องที่อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อที่คุณควรต้องพิจารณาครับ อย่างแรกนะครับในก็คือเรื่องของอัตราประหยัดเนาะแน่นอนแหละรถคันนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับไม่มีเทอร์โบนะครับเรื่องพละกำลังอะไรเราเล่าไปให้ฟังหมดแล้วนะครับแต่ว่าถามว่ามันกินน้ำมันมากไหมผมว่ามันก็กินในระดับที่รับได้นะครับคือตอนที่เราทดสอบให้คุณดูเนี่ยนะครับอัตราประหยัดเขาเนี่ยจะได้อยู่ที่ 13.8 กิโลเมตรต่อลิตรใช่ไหมครับแต่นั้นนะมันคือการเดินทางแบบว่าขับไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้งานจริงบางอย่างเช่นเราขับเวียนๆในเมืองนอกเมืองนะครับเช่นบ้านคุณอยู่ชนบทไม่ใช่สิ เช่นบางทีบ้านคุณอยู่นอกเมืองนะครับขับไปรับส่งลูกในเมืองไปกลับแบบนี้อัตราประหยัดมันจะอยู่เท่าไหร่นะจากที่ผมลองขับนะครับผมก็บอกตรงๆว่าอัตราประหยัดของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ 11 กว่าๆนะครับ 11.1.2 กิโลเมตรต่อลิตร เรื่องต่อมานะที่ผมอยากจะพูดแล้วเรียนกันตามตรงเลยว่าคุณต้องพิจารณาแน่นอนก็คือ เรื่องของ การปรับตัวนะครับการปรับตัวเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดไปก่อนหน้านี้เนาะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องยอมรับในการใช้รถแบบ MPV ทรงตู้ทรงกล่องแบบนี้นะครับคืออย่างบอลเนี่ยบอลเคยไปขับที่ญี่ปุ่นมาหลายรอบแล้วนะแล้วก็เริ่มคุ้นชินกับการขับรถแบบนี้แล้วก็ด้วยความเป็นนักทดสอบของเราเนี่ยแหละนะทำให้เวลาเราขับรถเนี่ยการที่จะกระโดดขึ้นมาจากรถ A ไปรถ B ไปรถ C เนี่ยมันปรับตัวได้ง่ายสำหรับผู้ที่สนใจจะใช้งานเนี่ยนะครับรถทรงกล่องเนี่ยมันมี 2 ข้อที่คุณควรระวังครับ 1 คือการโคลงตัวนะผมได้บอกไปแล้วตอนช่วงล่างว่าถ้าคุณกระชากพวงมาลัยแรงๆเนี่ยรถมันจะเอนซ้ายเอนขวาแล้วคนนั่งเนี่ยมันจะไม่สบายโดยเฉพาะคนนั่งแถว 3 อันนั้นก็เป็นข้อที่เห็นได้ชัด แต่ที่ชัดกว่านั้นก็คืออย่างเช่นสมมติการเข้าโค้งนะครับการเข้าโค้งเนี่ย ผมบอกเลยอย่าไปเข้าแรงนะคือรถมันไม่คว่ำหรอกเพราะเดี๋ยวนี้มันมีระบบควบคุมการทรงตัวป้องกันการพลิกคว่ำอะไรมันให้มาหมดแล้วล่ะแต่ว่า มันจะหวิวมันจะรู้สึกไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าด้วยการออกแบบพื้นฐานของรถคันนี้นะมันถ้าพูดตรงๆแบบง่ายๆให้เข้าใจง่ายก็คือเหมือนโน้ตแล้วเขาก็ไปตีป่องให้มันสูงให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยนะเราก็เลยรู้สึกว่า มันดูแล้วแบบมันมั่นใจหน่อยแต่ความเป็นจริงคือคุณก็ต้องระวังอยู่ดีนะครับเป็นข้อควรระวังแล้วกันอีกเรื่องนึง ที่ต้องระวังเช่นกันนะครับคือเรื่องของลมพัดสอบครับลมพัดสอบคืออะไรคือ cross wind หรือลมพัดทางด้านข้างซึ่งคุณจะเจอได้บนถนนเมืองไทยเยอะมากนะครับและประเด็นคือบ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่เพราะบ้านเรารถส่วนใหญ่คือรถเก๋งรถกระบะซึ่งมันมีน้ำหนักเยอะไอ้เรื่องลมพัดสอบทางด้านข้างเนี่ยมันไม่ค่อยมีประเด็นอะไรกับรถพวกนั้นสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดคุณไปขึ้นทางด่วนหรือไปในทางชนบทที่มีพื้นที่เปิดโล่งเยอะๆอย่างตอนนี้ผมอยู่แถวอยุธยาแล้วมาขับรถเล่นเนี่ยนะครับคุณจะพบได้ทันทีว่าเวลาคุณใช้ความเร็วอยู่ไปประมาณหนึ่งแล้วเกิดมันมีลมพัดวูบมาเนี่ยนะรถมันจะเป๋นะครับรถมันจะเป๋อันนี้อาจจะเจอได้จากบนทางด่วนบางที่บางแห่งเช่น บูรพาวิถีซึ่งมันจะเห็นผลได้ชัดกับรถตู้ทรงกล่องอย่างเซเรน่าส่วนเรื่องที่3เนี่ยเป็นเรื่องที่เจอกับคุณแม่ผมคือคุณแม่ผมเนี่ยเป็นคนตัวใหญ่เนาะท่านเป็นคนตัวใหญ่มานานแล้วแหละนะทีนี้ตอนที่ไปนั่งแถว2นะครับ ก็พบว่าการติดตั้งเข็มขัดนิรภัยนะครับเขาจะติดตั้งแบบทำให้มันเรียบร้อยแหละทำให้มันฝังเบาะแต่ความเป็นจริงเนี่ยนะเพื่อนๆคือผู้ใหญ่อะเวลาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ท่านก็แบบพอคนตัวใหญ่ปุ๊บขาเนี่ยมันก็จะไปเบียดกับไอ้ตัวล็อก belt ใช่ไหมครับพอมันไปเบียดกับตัวล็อก belt อะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ สอดเข็มขัดยาก ตอนแรกเนี่ยที่แม่ผมขึ้นมาเนี่ยกว่าจะออกรถได้เนี่ย ผมต้องหันไปถามแม่เป็นไรแม่ทำอะไรอยู่เนี่ยแม่เสร็จยังเนี่ยแค่คาดเข็มขัดเองคือเหมือนเราก็ไปดุท่านนั่นแหละนะแต่ว่าจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจดุหรอกแต่ว่าผมก็แค่แบบเอ๊ะทำไมมันสอดยากสำหรับผู้ใหญ่บางท่านมันยากจริงๆนะครับเทปนี้กับ Nissan Serena C27 นะครับแม้หลายคนอาจจะขิงมันนะว่าเฮ้ยรถมันนานแล้วแล้วก็ยังเอามาขายอีกนะครับแต่ผมบอกเลยว่าหลังจากลองขับนะมันก็ยังเป็นรถ MPV ที่น่าสนใจและยังไม่มีตัวเลือกแบบนี้ในตลาดเมืองไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากผู้ผลิตที่นำเข้ามาจำหน่ายเองครับ C27 เนี่ยนะครับแม้ว่ามันจะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะแต่หลังจากที่ลองขับเนี่ยนะครับอัตราประหยัด 13.8 กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะแล้วเราก็ทำในสถานการณ์จริงๆขับจริงๆความเร็วจริงๆจังหวะหรือเป็นรูปแบบที่ผู้ใช้งานอาจจะได้ใช้งานจริงนะครับนั่ง4คน5คนพร้อมสัมภาระเนี่ยได้ตัวเลขขนาดนี้ผมก็โอเคแล้วนะครับจุดดีอีกอย่างของ Serena นะคือความ simple แต่มีความสะดวกสบายสูงมากนะครับความ simple ของมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะหน้า MacPherson strut ด้านหลังเป็นแบบ torsion beam แบบ city car เลยแต่ว่ามันสามารถซับแรงกระแทกได้ดีนั่งสบายมากเพราะอะไรเพราะล้อและยางของเขาค่อนข้างแก้มสูงแล้วก็เป็นล้อและยางที่ไม่ได้หวือหวามากแต่สามารถให้ประสิทธิภาพได้อย่างดีนะครับการเก็บเสียงอาจจะไม่ได้ดีมากนะเพราะคุณต้องยอมรับกันก่อนนะครับว่าเซเรน่าเนี่ยมันเป็นรถแบบตู้ปลา นะพอมันเป็นตู้ปลาปุ๊บมันเป็นทรงกล่องทรงสูงกระจกบานก็ใหญ่กระจกก็ไม่ได้หนานะมันอาจจะมีการเข้ามาบ้าง แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเซเรน่าเนี่ยเขาเป็นรถที่เกิดมาใช้เดินทางสำหรับคนเมืองนะคือใช้งานในเมืองเป็นหลักแหละพอหลังจากลองขับนะอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าดีทีเดียวก็คือเรื่องของความคุ้มค่าครับเซเรน่าเนี่ยมาพร้อมกับราคาเปิดตัวในไทยที่ 1,469,000 บาท คุณลองคิดดูดิเมื่อ 10 ปีที่แล้วอ่ะนะครับมีค่ายรถยนต์ค่ายหนึ่งนำเข้ารถแบบนี้มาขายนะราคาประมาณเกือบ2 ล้านแต่วันนี้นะครับเซเรน่ากลับมานะครับด้วยราคาที่ถูกกว่า 5-6 แสนบาท ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกที่สมน้ำสมเนื้อ และอย่างที่ผมบอกมันไม่มีตัวเลือกอื่น ยิ่งบ้านไหนนะมีลูกเล็ก มีผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ในบ้าน คุณต้องการรถคันหนึ่งที่สามารถพารับส่งลูกก็ได้ รับส่งภรรยาก็ได้ พาพ่อแม่ที่แก่เฒ่าไปหาหมอก็ได้ รถแบบนี้เหมาะมาก ๆ เลยครับ ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะมีคำถามว่า แล้วมันจะมีรุ่นไฮบริดเข้ามาไหมรุ่น C28 ตกลงเขาจะขายไทยหรือเปล่า บอกเลยว่าขายแน่นอนครับ สามารถติดตามได้เร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้เว็บไซต์นิสสันก็อัปโหลดข้อมูลไปแล้วนะสำหรับ Nissan Serena C28 ถ้าใครไม่รีบ ถ้าใครคิดว่าเครื่องสันดาปไม่ตอบโจทย์นะ บอลบอกเลย Serena C28 ที่มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน e-power น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีของคุณอย่างแน่นอน ขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster เทปนี้ครับ ก็ต้องบอกเลยว่า Serena เป็นตัวเลือกที่ดีนะ ใครสนใจอยู่อย่ารอช้า แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ